สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตแผนต่อจากเมื่อวานกันเลยเนาะสำหรับคู่แรกนะคะ จะเป็นคู่ DE40 ค่ะ โอ้เมื่อวานนะคะ ให้แผน buy บริเวณนี้ไว้เนาะ ราคาค่ะ ลงมาเนาะแต่ว่า ใน time frame เล็กๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำพฤติกรรม QM ให้เราเนาะสำหรับจุดนี้เนี่ยเราก็อาจจะรอเกอร์นะคะ แล้วน้องก็ไปเลยเนาะส่วนแผน sell ก็เช่นเดียวกันนะ อย่างที่บอกนะว่าราคาพักตัวนะคะ เราอ่ะจะต้องรอให้เขาเลือกทางให้เสร็จซะก่อนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะน้องก็เฉลยเรามาแล้วเนาะว่าน้องเนี่ยเลือกขา buy นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาวางแผนต่อขออนุญาตโละ กระดานนี้ทิ้งเลยนะคะ ที่ Time Frame Day ค่ะจะเห็นว่าราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แบบ strong trend มากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคาเนี่ยสามารถทำ high ชนะ high ก่อนหน้าที่เป็น all time high ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ โซนที่เหลืออยู่นะ จะเป็นโซนนี้เลย วันนี้นะคะก็ follow หน้า buy ก่อนนะคะ มีตรงนี้ 1 จุดเนาะแล้วก็ เดี๋ยว drop ลงไปนะคะใน time frame เล็กๆเนาะเราก็จะ ได้โซนใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับตรงนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ย แนวต้านล่าสุดนะคะจะอยู่ที่ตรงนี้ดังนั้นนะคะ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 17200และ 17300 ตามลำดับนะคะ อันนี้เราก็ mark ไว้ก่อนนะเผื่อราคาขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็นจังหวะได้ย่อ sell เล็กๆนะคะ เพื่อ buy ต่อก็ได้ พอมาถึง S4 นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนาะเราอะให้แผน buy บริเวณแถวๆนี้ แต่พอ drop ลงมาในวันนี้เราจะเห็นจุดเพิ่มเติมก็คือนี่บริเวณแนวรับตรงนี้นะคะ 1 จุด แนวรับตรงนี้นะคะ ที่เป็นจุดแนวรับสำคัญอีก 1 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามา วางโซนกันนะคะ อย่างโซนตอนนี้ที่เห็นล่าสุดเลยจะเป็นแถวๆนี้นะคะ ตอนนี้ supply อ่ะไม่หลงเหลือให้เราแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะปิดแท่งยังไง ถ้าเขาปิดแท่งเป็น imbalance ขึ้นไป เราก็จะได้โซนตรงนี้เพิ่มเติม แต่ตอนนี้ที่ 4 ชั่วโมงยังไม่ปิดแท่งเราก็ยังไม่ตีเนาะ ไปต่อกันที่ H1 ค่ะ H1 จะเห็นว่านี่น้องพักตัวนะคะเซตนี้ ใน H1 เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องดูแท่ง imbalance เพิ่มเติมด้วยนะคะ ถ้าแท่งนี้นะคะแท่งนี้ถ้าราคาเขาปิดเป็น imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นขึ้นไปได้ ตรงนี้มีโอกาสย่อลงมาแล้วสามารถ buy ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะจะบอกว่าสวยมากๆนะคะ ลองตีเส้นแนวรับ เห็นไหมว่าเป็นราคาเดิมที่เขาเคยมา test ด้วยนะคะ บริเวณแถวๆนี้ ถ้าเอาเลขถ้วนๆก็ประมาณสัก 10 เนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในการ buy มากเลยนะคะ แต่ถ้าจุดนี้รับราคาไว้ไม่อยู่ แล้วราคาทะลุลงมาด้านล่าง ทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็ใช้ pattern QM ในการเทรด buy ขึ้นไปได้เลยนะคะ เป็น QM ใน time frame เล็กๆ ได้เลยนะ แต่ถ้าใครนะคะที่มีความรู้ scalping นะ เราก็สามารถ sell สั้นๆ ได้บริเวณของแนวต้านต่างๆนะคะ นี่บริเวณนี้นะ แต่ว่าต้องมีเทคนิคอื่นรองรับนะคะ เพราะว่าจุดนี้ราคาเนี่ย เป็นแนวต้านปกติ ซึ่งราคาไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นเทรนขาลงหรือเป็นจุดกลับตัวนะ อาจจะ sell ได้สั้นๆ เพื่อขึ้นต่อตามเทรนเดิมนั่นเองค่ะสำหรับ US 100 ราคาเนี่ย ยังลงมาไม่ถึงแผน QM ด้านล่างเนาะ ปัจจุบันนะคะจะเห็นว่าราคาเนี่ยยัง sideway อยู่บริเวณนี้นะคะ มีแนวรับ 1 จุดบริเวณนี้ที่ราคาเนี่ย มาแตะแล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวขอ drop ลงไปใน time frame เล็กๆก่อนนะสำหรับใน time frame เล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังมองว่าเป็นจุด sideway อยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้แผนเดิมของเมื่อวานได้เลยนะคะ ก็คือถ้าราคาเนี่ยขึ้นมาถึงบริเวณ supply ด้านบนนะ เราสามารถหา pattern QM ในการรอ sell ลงไปได้นะคะ แต่อย่างที่บอกนะว่าเทรนด์นะคะเป็นขาขึ้นดังนั้นเนี่ยการเทรด buy ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่านะคะ แล้วรูปนี้ก็ยังสวยงามอยู่เลยนะ ถ้าราคาขึ้นมาแล้วทำเป็น base นะคะ กลับตัวลงมาที่โซนนะ สามารถ buy ขึ้นไปได้นะคะ นี่จุดนี้เลย โอเค แล้วก็ถ้าราคานะคะเขาไม่สามารถทำลาย supply นี้ได้แล้วกลับตัวลงมาด้านล่างนะ เราก็สามารถใช้ pattern QM ในการเทรด buy ขึ้นไปได้ค่ะสำหรับวันนี้แผนมีเท่านี้เลยค่ะ ขอให้พี่ๆนะคะ สนุกกับการเทรดแล้วมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ